ไปตรงนั้น
โอเคนะครับ ก็ได้มาสวัสดีนะครับในเรามีกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมจะมาเล่นสุ่มทีมแต่แรงกันนั่นเองนะครับ ก็ในวันนี้นะผมก็จะมาเล่นตาปืนตามที่ปืนตามที่ผู้ชมขอกันนะครับ ก็จะเป็นเจ้าปืน นี้นะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูนะ ก็จะเป็นเจ้าปืน เอ เค อีกแล้วนะครับ ใช่ครับ เอ เค นะครับ ซึ่งเกมนี้ผมก็จะมาเล่นคู่กับเจ้า เอ็ม พี สี่สิบ นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเจ้า skin นี้เลยนะครับ โดยที่เวลไม่ตันด้วยนะครับ โอเค ถ้างั้นเราไม่พูดมากแล้วกันนะครับไป เริ่มดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับไป โอเคมาท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ไปในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วเกมนี้รู้สึกว่า โอ้ตีหนึ่งนะครับ อืมมาดูกันนะครับอุ้ยนี่ไง เอ็ม พี สี่สิบ นะเปิดมาเราก็เจอแล้วนะผมไม่รู้เกมนี้เราจะไหวหรือเปล่านะ โอเคมาเหมือนจะเจอตีหนึ่งเลยนะฮะ <coughs> โอเคซึ่งในวันนี้นะผมก็ อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับว่าวันนี้เราจะไม่ได้ เอ็ม พี สี่สิบ คู่กับ เอ เค ท่านผู้ชมดูนะครับนะพวก เอ เค นี่ผมเล่นบ่อยมากนะหลายคลิปซ้ำกันหลายคลิปแล้วนะแต่ก็เพื่อท่านผู้ชมขอมาก็จะจัดให้นะครับซึ่งมีคนขอ เอ เค ผมมาเยอะมากนะครับคู่กับ เอ็ม พี สี่สิบ เนี่ยขอมาเยอะมากครับ กว่าผมจะได้ทำนี่โอ้โห นะฮะนะก็ต้องขอไปที่ทำช้าด้วยแล้วกันเนาะอืมโอเคมาโอเค ผมว่านะเอ้ยนั่นไงเขายิงกันอยู่นะฮะนั่นไง โอเคผมเก็บฟาร์มของไปก่อนแล้วกันนะตอนนี้นะครับตอนนี้อย่างน้อยตอนนี้เราได้ เอ็ม พี สี่สิบ มาแล้วนะ โอเคมา ผมผมได้ยินเสียง ตรงนู้นนะครับ โอเคลงลงก่อน โอเคผมเปลี่ยนเป็นแม็กเทปก่อนแล้วกันนะ โอเค มา เกมนี้เรามาใส่หมวก F กันสักนิดนึงนะฮะเพิ่มเพิ่มความตรึงเปี้ย <laughs> โอเคมาท่านผู้ชมเหมือนเขาผมผมได้ยินเสียงว่ะ ใต้เท้าผมเลยนะ ชิปละที่เป็นนะครับท่านผู้ชมอือหือเนี่ยโถมสี่
ไปตรงนั้น
นี่ อืม อืมเรียบร้อย อือหือตะกี้ตะกี้โคตรตั้งใจเล่นนะ โอ้โหถ้าโถมขนาดนี้เป็นผมโอ้ยรอดได้ไงวะ โอ้โห ถ้าจะโถมขนาดนี้ฆ่าผมทิ้งเลยเถอะ โอเคนะครับ แต่ก็ฆ่าผมไม่ลงไงแค่นั้นแหละ <laughs> แต่ตะกี้ลุ้นลุ้นจริงครับ อือหือ
ของอยู่นี่
ผมสี่เอาผมไม่ลงไงแค่นั้นแหละ <laughs> แล้วเขาโถมสี่เอาผมไม่ลงไง อือหือตะกี้โคตรตั้งใจเล่นนะผู้ชม โอ้โห นิ้วแทบงอนะครับ ม้วนไปม้วนมา โอเคนะครับ เกือบแล้วนะผู้ชม บอกแล้วอย่าอย่าโถมผมทีละตัว ก็จะเจอแบบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อืม แค่นั้นแหละ อาจจะเหลืองเยอะนิดนึงนะฮะตะกี้แบบล้นจัดเลยนะฮะ ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ โอเคมา มาเปิดมาเราก็ได้สี่คิวเลยนะ ถือว่าดีนะครับเกมนี้ โอเค เดี๋ยวผมไปหา เอ เค ก่อนแล้วกันเนาะ อืม โอเค อืมโอเค เจอเหรียญนะผู้ชมตรงนี้ โอเค อุ้ยนี่ไงสกาสวยฮะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมเล่นสกาไปก่อนแล้วกันเนาะถ้าเรายังไม่เจอ เอ เค นะฮะ <coughs> เนี่ยอ้าวเหมือนเบอร์หนึ่งจะแตกนะท่านผู้ชม โอเค ผมมีสามร้อยเหรียญนะฮะ ต้องหาเหรียญก่อนแล้วค่อยชุบเพื่อนนะฮะ โอเค อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ
ไปตรงนั้น
โอเค ตอนนี้เสียงผมแบบอาจจะแปลกๆด้วยนะ เจ็บคอนะฮะ ไม่ใช่อะไรนะฮะ โอเค ตรงนั้นมีเหรียญนะ โอเค เดี๋ยวผมเก็บแล้วไปช่วยเพื่อนแล้วกันเนาะ เออ โอเคนะผู้ชม อืม เอ๊ะ สู้โอ้ย นี่ไง สวยเลยนะฮะ อือหือ โอเค เราเจอ เอ เค แล้วนะ นะ บอกแล้วว่าต้นแม่น้ำต้องมีครับ <laughs> ไม่มีไม่ได้แล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมแลกสโคปสี่มาก่อนแล้วกันเนาะ เออ อืม อืมผมเจอคน อืม ยิงไม่ทันนะท่านผู้ชม โอ้โห แม่งเอ้ย โอเค เดี๋ยวผมตามไป บอกเลยว่าเราต้องเอานะฮะ อืม เหมือนจะหาไม่เจอนะเนี่ย โอเค ตรงนี้มีรถนะฮะ โอเค เอ้ย เหมือนตรงนั้นมีโคโน่ เหมือนเพื่อนจะเจอนะ เบอร์หนึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราต้องขับไปนะ เสียงรถจะดังนิดนึง เฮ้ย นั่นไงเพื่อนเจอครับ อือหือ นั่นไง อือหือ เขายิงเพื่อนดาวนะ ไม่โผล่ด้วย ไม่โผล่อย่างงี้ ไม่โผล่อย่างงี้ ไม่ซ้ำ นี่เรียบร้อยครับ ทีหลังให้ซ้ำ ให้รีบซ้ำนะครับ อืม เห็นไหม เขาไม่รีบซ้ำไง เขาก็อดได้คิวนะครับ โอเค เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อนเนาะ โอเค ดีนะที่เรามาอ้อมหลังเขาได้ทันนะฮะ ไม่งั้นเขาอาจจะซ้ำเพื่อนได้ โอเค ไม่เป็นไรนะผู้ชม โอเค มา อืม แล้วเกมอย่างตึงเลยนะฮะ วง จะวงเหลือวงสี่แล้ว ตอนนี้วงสามแล้วนะฮะ คนยังเหลือเยอะ เอ้ย นั่นไง อืม ยิงไม่โดน อืม ไม่โดน นี่ไง เรียบร้อยครับ คาแม่น้ำเลยนะฮะ อืม โอเค รีบตามก่อนนะ แต่มีตัวล้านนะ โอเค แถวเอดอปผมว่าตรงนั้นน่าจะมีตัวนะ อาจจะตี้เขาก็ได้นะครับ มันมีตรงนี้มีคนอีกนะฮะ นี่ไงเห็นเพื่อนเปิดโคโน่อยู่นะครับ ไหนวะ อืมอืมไง นี่ไงเรียบร้อยครับ ให้แค่แดงพอแค่นั้นแหละนะครับ <laughs> โอเค ถือว่าสวยเลยนะฮะ โอเค โอเค เหมือนเพื่อนเราอยู่บนหอคอยนะ โอเค ถือว่าดีเลยนะผู้ชม โอเค ตอนนี้เราได้มาเจ็ดคิวแล้วนะ ก็โอเคนะถือไม่ได้แย่เว้ย เหมือนเพื่อนโดนนะ เอ้ย เหมือนเพื่อนเจอครับ โอเค เก็บของแป๊บ <laughs> โอเคผู้ชม เหมือนเพื่อนจะเจอนะ เหมือนผมได้ยินเสียงป่าวะ ใช่ปะ เหมือนได้ยินเสียงในแถวนี้ อืม มือไปโดนไม้นะ ถ้ามีเสียงต้องขออภัยนะ นะฮะ โอเค อือหือ ผมไม่ค่อยอยากเล่นตรงนี้เท่าไหร่เลยนะ เล่นเล่นลำบากนะครับโอเคเดี๋ยวมาหินนี่ดู เฮ้ย นั่นไงเห็นแล้วนะครับ อืม นี่ไง นี่ อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ไงนะครับ <laughs> โอ้ย นะครับ ผมก็ว่าผมได้ยิน ผมก็ว่าผมได้ยินเสียงอะไรอยู่ข้างหลังนะฮะ มีตัวอีกนะ โอเคนะเพื่อนซ้ำให้เราไปแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผม รีบไปซ้ำศพนะ เดี๋ยวโดนแย่งคิวนะฮะ เหมือนมีตัวดีดหนีด้วยนั่นน่ะ โอเค ซ้ำก่อนนะผู้ชม โอเค สวย โอเค ตรงนี้มีคนอีกเปล่าวะ เอ้ย เหมือนตรงนั้นมีโคโน่นะ โอเค ตอนนี้เราถือว่าเราอยู่ได้ เหมือนเจอ นั่นไง อืม ดีดแล้ว นี่ไง ไม่งั้นก็เอาเพื่อนมาแทนละกัน แค่นั้นแหละ <laughs> โอเคนะผู้ชม ซ้ำก่อน ซ้ำไม่ตาย เออ เอาไงดีวะนะผู้ชม เดี๋ยวผมเช็คหลังนะว่ามีตัวหรือเปล่า อาจจะมีตี้เศษก็ได้นะฮะ ใครจะไปรู้นะ โอ้โอ้ อาจจะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะฮะ โอเค อืม ยังไงเจอแล้วนะผู้ชม ตรงหินสองคนนะ เสียงผมอาจจะแปลกๆนิดนะ อย่างที่บอกนะ ไม่ค่อย ไม่ ไม่ค่อยสบายนะ โอเค ดันเลยดีป่าวะ ให้พอสิบเจ็ดลูกนะ โอเค ค่อยๆดันแล้วกันนะผู้ชม เออเออเออโอ้โห คนแรง ทำไมมันแรงจังวะ โอ้โห โคตรแรงเลยนะ แรงจัด โอเค มาเล่นหินก้อนนี้ดีกว่า อยู่ไหนวะ เอ้ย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  อื้อหือ เอ็ม ดี หรือ วูเพเกอร์วะนะ โอเค ถอยก่อนดีกว่านะผู้ชมนะ เขาปืน เขามีปืนมาฉาดแล้วพื้นที่เราก็เสียเปรียบเขาด้วยนะครับ มา ผมดันตรงๆ โง่ๆแม่งไปเลย โอเค อุ้ย เหมือนเพื่อนดาวนะฮะ โอเค ค่อยๆดันแล้วกันนะผู้ชม แม่งเอ้ย โอเคไม่อืมอืม นี่ก็ยิงไม่โดนจริงๆอืมข้อสองสิบโอ้โห นี่มันหัวกันสคริปต์ชัดๆนะ <laughs> โอเค ผมเล่นเนินข้างบนนี้ดีกว่ามันเหลือเข้าคนสุดท้ายแล้วนะ นี่เข้าหัวนะฮะ ถ้าเข้าหัวโคตรเบานี่เรียบร้อยครับแดงเถือกของโคมไป นี่โอเค ครับ สุดท้ายเราก็ได้ที่หนึ่งจนได้นะฮะโอเค อือหือโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ เอ็ม พี สี่สิบ คู่กับสองเอ้ยทุยคู่กับ เอ เค ให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็ตอนนี้ผมก็แรงแกนแล้วเนาะก็โอเคนะครับก็แปลว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะเนาะคลิปนี้อาจจะมีแค่เกมเดียวนะฮะเพราะว่าช่วงนี้มันค่อนข้างตึงเพียบเลยนะครับก็เลยอ่ะก็เลยค่อนที่ค่อนข้างหาช็อตค่อนข้างยากนะครับเนาะก็โอเคไม่พูดมากแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับเจอกันครับผมบ๊ายบาย